สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนหนองขามวิทยาคาร มาพบกับภาษาไทยน่ารู้กับครูนกเรื่องอะไรจ๊ะ เรื่องอะไรจ๊ะ เครื่องหมายวรรคตอนใช่ไหมคะ ซึ่งเครื่องหมายที่อยู่ด้านข้างของแม่ครูเหล่านี้เนี่ยเด็กๆ เป็นเครื่องหมายที่เด็กๆล้วนเคยใช้ผ่านมาแล้ว แต่หลายคนยังไม่รู้ชื่อเรียกอย่างเป็นทางการ ยังไม่รู้ว่าถ้าใช้อย่างถูกต้องใช้อย่างไร ขึ้นมาป.5 แล้วเราจะได้เจาะลึกกันเรื่องนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไป รู้จักกับแต่ละชนิด เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าเครื่องหมายวรรคตอนที่เด็กๆเคยใช้ มีอะไรบ้าง จำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะ ลองตอบดูนะคะว่าเด็กๆจำได้ไหม แต่หลายคนก็ยังจำไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ขอชื่นชมคนที่จำได้นะคะว่ามีอะไรบ้าง ต่อไปนะคะ แม่ครูจะมาพารู้จักกับความหมายนะคะ ซึ่งเครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยได้เด็กๆ เป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์นะคะ ที่ใช้เขียนขึ้นเพื่อประกอบการเขียนนะคะ เมื่ออ่านข้อความที่ใช้เครื่องหมายบางชนิดเนี่ยเด็กๆจะต้องออกเสียงให้สอดคล้องกับข้อความนั้น บางชนิดนะคะ ใช้แยกส่วน บางชนิดใช้แยกตอน บางชนิดจะต้องอ่านเครื่องหมายนั้นๆอีกด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เรียนกันแล้วจะต้องใช้ให้ถูกต้องนั่นเอง ถ้าหากว่าพร้อมแล้วไปกันเลย เรามารู้จักเครื่องหมายวรรคตอน ชนิดแรกกันเลยนะคะ เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เครื่องหมายนี้นะคะ เรียกว่าอัญประกาศ อ่านตามแม่ครูค่ะ อัญประกาศ เครื่องหมายนี้นะคะเด็กๆใช้สำหรับเขียนข้อคำหรือข้อความที่ยกมาจากที่อื่นนะคะ อาจจะเป็นคำพูดหรือต้องการเน้นข้อความนั้นนะคะให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างการใช้เครื่องหมายอัญประกาศ ซึ่งเราจะเห็นได้บ่อยๆนะคะ ไปไหนมาคะ ใช้กำกับคำพูดที่ต้องการถาม หรือ ฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง ใช้กำกับคำพูดที่ต้องการบอกเล่า ชนิดต่อไปค่ะ เรียกว่า นะขะลิขิตนะคะ อ่านตามแม่ครูนะคะ นะขะลิขิต เครื่องหมายนี้นะคะ เด็กๆเด็กๆจะรู้จักกันในชื่อเรียกทั่วไปว่า เครื่องหมายวงเล็บ ใช่ไหมคะ ใช้สำหรับเขียนข้อความหรือข้อความเหมือนกันเลยกับเครื่องหมายอัญประกาศ แต่วงเล็บเขาจะใช้เพื่ออธิบายหรือขยายความนะคะ ซึ่งจะมีตัวอย่างดังต่อไปนี้ เจ้าลูกขนุน วงเล็บเปิด ผมเอง วงเล็บปิด เดินนำหน้า เขาต้องการอธิบายเพิ่มเติมว่าเจ้าลูกขนุนนั้นน่ะไม่ใช่ผลไม้ แต่คือตัวของเขาเองนะคะ และหลักสำคัญในการอ่านเครื่องหมายนะคะลิขิตหรือวงเล็บนี่นะคะ เด็กๆจะต้องอ่าน วงเล็บเปิด แล้วตามด้วยข้อความ จากนั้น วงเล็บปิด ถึงจะอ่านข้อความด้านหลังวงเล็บต่อไปได้ เด็กๆเข้าใจนะคะ เครื่องหมายชนิดนี้ เรียกว่าอะไรเอ่ย ไม้ยะ มก ไม้ยะ มก อ่านตามแม่ครูนะคะ ไม้ยะมก เด็กๆชอบออกเสียงเขาผิด นะคะ มักจะพูด เรียกชื่อเขาว่า ไม้ยมุก ไม้ยมุก แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ เด็กๆ ต่อไปนี้ต้องเรียกชื่อเครื่องหมายวรรคตอนชนิดนี้ให้ถูกนะคะ เขามีชื่อว่า ไม้ ยะ มกนะคะ เครื่องหมายชนิดนี้นะคะ ใช้เขียนไว้หลังคำหรือข้อความ เมื่อเขาไปอยู่หลังคำหรือข้อความใดคำหรือข้อความนั้นจะต้องออกเสียงซ้ำกัน2ครั้งนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ น้องๆกินข้าว อ่านว่า น้องน้องกินข้าว ฉันหิวบ่อยๆ อ่านว่า ฉัน หิวบ่อยๆ เห็นไหมคะว่า เมื่อเครื่องหมายไม้ยมกไปอยู่หลังคำใดคำนั้นจะออกเสียง2ครั้งนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่เครื่องหมายชนิดนี้นะคะ เรียกว่าอะไรเอ่ย ไป ยานน้อย ออกเสียงตามแม่ครูนะคะ ไป ยานน้อย มักจะเขียนไว้ท้ายคำเด็กๆเพื่อละเนื้อความนะคะหรือชื่อเฉพาะส่วนหลังที่ผู้อ่านโดยทั่วไปทราบอยู่แล้วนะคะทำให้คำหรือข้อความนั้นสั้นลงนะคะแต่เวลาอ่าน จะต้องอ่านเต็มนะคะยกตัวอย่างการใช้ไปยานน้อยค่ะ น้อมเกล้าไปยานน้อย อ่านว่า น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมค่ะ กรุงเทพ ไปยานน้อย อ่านเต็มว่า กรุงเทพมหานครเห็นไหมคะว่าไปยานน้อยไปอยู่หลังข้อความใดข้อความนั้นจะต้องรู้จบและจะต้องอ่านข้อความนั้นหรือคำนั้นแบบเต็มนะคะ เครื่องหมายชนิดต่อมาค่ะเรียกว่าไป ยานใหญ่ เด็กๆออกเสียงตามแม่ครูนะคะ ไป ยานใหญ่ เครื่องหมายนี้นะคะเมื่อไปอยู่หลังข้อความใดจะต้องอ่านออกเสียงว่าละ หรือและอื่นๆค่ะเด็กๆละหรือและอื่นๆค่ะ เครื่องหมายไปยานใหญ่นี้นะคะจะใช้เขียนหลังข้อความที่ไม่รู้จบมีข้อความต่ออีกเยอะมากๆๆๆๆเลยค่ะเด็กๆคะและข้อความนั้นเนี่ยจะต้องเป็นประเภทเดียวกันยกตัวอย่างการใช้เครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะผลไม้ไทยมีมากมายเช่นกล้วยทุเรียนส้มโอขนุนมังคุดน้อยหน่าลิ้นจี่ละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาว เมื่อเจอเครื่องหมายอ่านว่า และอื่นๆหรือละ อีกครั้งนะคะผลไม้ไทยมีมากมายเช่นกล้วยทุเรียนส้มโอขนุนมังคุดน้อยหน่าลิ้นจี่ และอื่นๆเห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว เครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมายอัศเจรีนั่นเองนะคะเด็กๆออกเสียงตามแม่ครูนะคะ อัศเจรี หรือเด็กๆใช้เรียกทั่วไปว่าเครื่องหมาย ตกใจใช่ไหมคะเครื่องหมายนี้นะคะเด็กๆจะใช้เขียนหลังคำอุทานหรือข้อความที่มีคำคล้ายลักษณะคำอุทานเพื่อให้อ่านออกเสียงแสดงความรู้สึกนะคะซึ่งยกตัวอย่างในการใช้เครื่องหมายอัศเจรีดังต่อไปนี้นะคะ อาการแสดงความรู้สึกเนี่ยมักจะมีดีใจเสียใจตกใจแปลกใจใช่ไหมคะ ชัยโย แล้วก็มีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับท้ายข้อความเด็กๆคะแสดงความรู้สึก ดีใจใช่ไหมคะ โธ่ แล้วก็มีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับหลังคำแสดงความรู้สึก สงสารใช่ไหมคะ เสียใจก็ว่านะคะ โอ๊ย แล้วก็มีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับท้าย โอ๊ย แสดงความรู้สึกว่า ตกใจนะคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะนักเรียน ไปต่อกันที่เครื่องหมายต่อไปค่ะ เครื่องหมายนี้นะคะเด็กๆ มีชื่อเรียกว่า บุพสัญญาค่ะ เด็กๆออกเสียงตามแม่ครูนะคะ บุพสัญญา บุพสัญญานะคะเด็กๆ ใช้เขียนแทนคำหรือข้อความที่เหมือนกับคำและข้อความที่อยู่บรรทัดบนนะคะ การอ่านก็ให้อ่านเหมือนคำที่อยู่บรรทัดบนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ 11 อ่านว่า 11 12 อ่านว่า 12 เด็กๆเห็นไหมคะว่าเมื่อเจอเครื่องหมายบุพสัญญาบรรทัดด้านล่าง บรรทัดด้านบนคือคำว่าอ่านว่าใช่ไหมคะ บรรทัดด้านล่างก็จะต้องออกเสียงเหมือนบรรทัดด้านบน เป็นคำว่าอ่านว่าเช่นกันนะคะ แล้วแต่ว่าบรรทัดบนจะเขียนว่าอย่างไร ให้เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ต่อมาค่ะ เครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมาย จุลภาค เด็กๆคะ จุลภาค อ่านตามแม่ครูอีกครั้งค่ะ จุลภาค เครื่องหมายนี้นะคะจะใช้เขียนขั้นคำตัวเลขหรือข้อความนะคะเด็กๆ ขั้นทีละกี่ตัวคะถ้าเป็นตัวเลข 3 หลักใช่ไหมคะ เพื่อแยกข้อความหรือประโยคออกจากกันก็ใช่นะคะ ยกตัวอย่างการใช้เครื่องหมายจุลภาคนะคะเด็กๆ กรมวิชาการ แล้วก็ใส่เครื่องหมายจุลภาคขั้นไว้ กรมศาสนา แล้วก็ใส่เครื่องหมายจุลภาคขั้นไว้ ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาค่ะ ฉันมีเงิน 1 ล้านบาท เห็นไหมคะ เป็นการขั้นระหว่างตัวเลขทีละกี่หลักคะ หน่วย10ร้อยใส่จุลภาคใช่ไหมคะ พันหมื่นแสนใส่จุลภาคใช่ไหมคะ ง่ายไหมคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ เครื่องหมายต่อมาค่ะ เรียกว่า มหัพภาค เด็กๆออกเสียงตามแม่ครูนะคะ มหัพภาค หรือเด็กๆเรียกทั่วไปว่า เครื่องหมาย จุดนั่นเองใช่ไหมคะ เครื่องหมายมหัพภาคจะใช้เขียนไว้หลังตัวอักษรหรือตัวเลข แม่ครูจะยกตัวอย่างการใช้เครื่องหมายมหัพภาคให้เด็กๆได้ดูนะคะ ใช้เขียนไว้หลังตัวอักษรเมื่อเด็กๆต้องการย่อหรือเรียกว่าอักษรย่อนั่นเองนะคะ ทอจุดคอจุดย่อมาจากธันวาคมใช่ไหมคะ ใช้เขียนไว้หลังตัวเลขก็มีนะคะเด็กๆ หรือหลังตัวอักษรที่บอกลำดับ ยกตัวอย่างค่ะ 10 จุด ก็คือข้อที่เท่าไหร่นั่นเอง ข้อที่ 10 นะคะ ลำดับข้อที่ 10 ให้เขียนขั้นระหว่างชั่วโมงกับนาทีเพื่อบอกเวลา อันนี้ก็ใช่นะคะ 10.30 ถ้าอ่านเต็มล่ะคะเด็กๆ เราจะอ่านและเขียนว่า 10 นาฬิกา 30 นาทีใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าเครื่องหมายมหัพภาคมักจะใช้เขียนกำกับหลังตัวอักษรและตัวเลขเมื่อเราต้องการย่อ นะคะ ง่ายนิดเดียว ต่อไปค่ะ เรามารู้จักกับเครื่องหมายนี้ค่ะเด็กๆ เครื่องหมายนี้นะคะ เขามีชื่ออย่างเป็นทางการว่า ยัตติพัง ยัตติพัง เด็กๆออกเสียงตามแม่ครูค่ะ ยัตติพัง เด็กๆเรียกทั่วไปว่าอะไรนะ เครื่องหมาย ละใช่ไหมคะ ใช้เขียนไว้หลังพยางค์หรือข้อความนั่นเอง เด็กๆ ยกตัวอย่างนะคะ ใช้เขียนแยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่าน กตัญญูกตะเวที กี่พยางค์คะเด็กๆ กตัญญูกตะเวที ใช่ไหมคะ แยก 1คำออกเป็น7พยางค์ใช่ไหมคะ เพื่อให้อ่านเว้นจังหวะให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ช่วยแยกพยางค์ ใช้แทนความหมายว่าถึง ยกตัวอย่างค่ะ เชียงใหม่ แล้วก็ยัตติพัง ตามด้วยข้อความว่าลำปาง เรามักจะอ่านว่าจังหวัดเชียงใหม่ถึงลำปาง เห็นไหมคะ ประโยชน์ของเขามีมากมายเลยนะคะ และเด็กๆก็ใช้บ่อยด้วยเครื่องหมายนี้นะคะ จำไว้นะคะ ยัตติพังค่ะ เครื่องหมายต่อมากันเลยค่ะเด็กๆ เรียกว่า สัญญาประกาศ เด็กๆออกเสียงตามแม่ครูนะคะ สัญญาประกาศ หรือเด็กๆใช้เรียกทั่วไปว่า ขีดเส้นใต้ใช่ไหมคะนักเรียน เครื่องหมายนี้นะคะจะใช้ขีดเส้นใต้คำหรือข้อความที่เราต้องการเน้นเป็นพิเศษเพื่อให้สังเกตได้ชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างการใช้เครื่องหมายสัญญาประกาศ วันภาษาไทยตรงกับวันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปี แม่ครูก็จะขีดเส้นใต้คำว่าวันที่ 29 กรกฎาคม เพื่อให้เด็กๆสังเกตว่าอ๋อ นี่คือจุดที่แม่ครูต้องการเน้นและต้องให้เด็กๆจำนะคะ ว่าวันภาษาไทยตรงกับวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะ หมายเหตุ แล้วก็ ขีดสัญญาประกาศ ควรปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด มักจะเห็นได้ในข้อสอบใช่ไหมคะนักเรียนคะจะใช้สัญญาประกาศในการขีดเส้นใต้คำหรือข้อความที่ต้องการเน้นให้เด็กๆเห็นจุดสังเกตว่าแม่ครูต้องการให้เด็กๆเน้นตรงไหนสนใจตรงไหนเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ เครื่องหมายต่อไปค่ะ เรียกว่า อันแน่อันแน่เท่ากับใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะ เรียกว่าเท่ากับก็ได้ แต่ชื่ออย่างเป็นทางการของเขาก็คือเสมอภาค ออกเสียงตามแม่ครูนะคะเสมอภาค เสมอภาคจะใช้เขียนกำกับข้อความที่สองด้านหรือสองข้างมีค่าเท่ากันค่ะ มักจะใช้ในทางคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะเด็กๆ เวลาแม่ครูวิชาคณิตศาสตร์ให้ หาคำตอบจากโจทย์ต่างๆใช่ไหมคะ มักจะมีเครื่องหมายนี่แหละโผล่เข้าไปใช้ด้วยนะคะ หรือเรียกว่าเท่ากับก็ได้ใช่ไหมคะ ตัวอย่างในการใช้เครื่องหมาย เสมอภาค 5 บวก 5 เท่ากับ 10 อ่านว่า 5 บวก 5 เท่ากับ 10 จะสังเกตได้ว่า ฝั่งซ้ายก็มีค่าเท่ากับ 10 ฝั่งขวาก็มีค่าเท่ากับ 10 นะคะ ตรงกลางจึงใส่เครื่องหมาย เสมอภาคกำกับเพื่อให้ รู้ เลยว่าสองข้างมีค่าเท่ากันนั่นเอง ง่ายไหมคะ อ้าวง่ายอีกแล้ว ไปดูเครื่องหมายต่อไปค่ะเด็กๆคะ เครื่องหมายนี้ มีชื่อเรียกทั่วไปเหมือนกันนั่นแหละนะคะ เด็กๆจะเรียกเขาว่าเครื่องหมายคำถามนะคะ แต่ชื่ออย่างเป็นทางการของเขาก็คือ ปรัชนี เด็กๆออกเสียงตามแม่ครูค่ะ ปรัชนี ปรัชนีเป็นเครื่องหมายที่ใช้เขียนท้ายประโยคคำถามเด็กๆยกตัวอย่างการใช้เครื่องหมายปรัชนีค่ะเธอชื่ออะไร ต้องการถามว่าคุณน่ะชื่ออะไร ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน นี่ปัญหาโลกแตกไม่รู้อะไรเกิดก่อนกันใช่ไหมคะทำการบ้านช่วงเวลาไหนที่แม่ครูสั่งงานไปมอบหมายงานให้ ทำช่วงเวลาไหนกัน ต้องการรู้ใช่ไหมคะว่าเด็กๆทำงานทำการบ้านช่วงเวลาไหน ใช้เขียนไว้ท้ายประโยคคำถามนะคะ ไปดูค่ะเครื่องหมายสุดท้าย เครื่องหมายนี้นะคะชื่อสั้นมากเลย ทับเด็กๆออกเสียงตามแม่ครูนะคะทับ เครื่องหมายทับนะคะจะใช้เขียนคั่นระหว่างตัวเลขเด็กๆเพื่อแบ่งความหมายของตัวเลขที่อยู่หน้าและหลังนะคะมักจะอ่านออกเสียงว่าทับด้วยนะคะยกตัวอย่างการใช้เครื่องหมายทับชั้นป .5/1 อ่านว่า ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 ใช่ไหมคะ บ้านเลขที่ 859/4 อ่านว่าบ้านเลขที่ 859/4 เด็กๆจ๋าสังเกตไหมคะว่าการอ่านบ้านเลขที่เราจะไม่อ่าน 859 เหมือนการอ่านจำนวนเต็มนะคะเราจะอ่านเรียงนะคะเด็กๆจำไว้นะคะ 859/4 ถ้าบ้านเลขที่ใคร 732 256 เด็กๆก็ต้องอ่านเรียงอย่าอ่านเหมือนจำนวนเต็มทางคณิตศาสตร์นะคะโอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราเรียนมาจนถึงเครื่องหมายชนิดสุดท้ายนะคะ แม่ครูมีงานนะคะที่จะมอบหมายให้เด็กๆได้ทำในวันนี้เนื้อหาที่เราเรียนมาในทั้งหมดทั้งมวลนี้ในวันนี้เด็กๆรู้ไหมว่ามันอยู่ในหนังสือพาทีหน้าที่ 33 กับ 34 นะคะนักเรียนคะนักเรียนสามารถไปทบทวนนะคะความรู้เรื่องเครื่องหมายวรรคตอนที่แม่ครูได้สอนในวันนี้ได้ด้วยตนเองนะคะไม่ว่าจะจากคลิปวิดีโอนี้นะคะที่แม่ครูได้จัดทำขึ้นหรือจะเป็นหนังสือในหน้า 33 34 นะคะจากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัด แบบฝึกทักษะภาษาในหน้า 17 นะคะเด็กๆง่ายๆง่ายมากๆวันนี้นะคะถ้าใครดูคลิปวิดีโอที่แม่ครูจัดการเรียนการสอนในวันนี้จบเชื่อว่าเด็กๆได้คะแนนเต็มแน่นอนนะคะจากนั้นนะคะเด็กๆคะถ่ายภาพแล้วส่งงานใน Google Classroom นะคะห้องใครห้องเรานะคะอย่าส่ง ไปสลับห้องกับคนอื่นนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวแม่ครูจะตามหางานไม่เห็นนะคะสำหรับวันนี้ ขอให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด และทบทวนเนื้อหาที่แม่ครูสอนอย่างสนุกสนานและมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ได้คะแนนเต็ม แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปกับภาษาไทยน่ารู้ กับแม่ครูนก บ๊ายบาย เด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ